ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ายเพลงอาร์สยามได้ส่งศิลปินต้นแบบเยาวชนร่วมงานคอนเสิร์ตรวมพลังศิลปินและมวลชน สิบ ล้านชื่อสนับสนุนพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบเทิดพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่เป็นประธานในพิธีภายในงานมีศิลปินให้เกียรติร่วมงานมากมายอาทิลูลู่-ลาล่า อาร์ สยาม พจน์ สุวรรณพันธ์ อาร์ สยาม กล้วย อาร์ สยาม เด่น อาร์ สยาม พิมดา อาร์ สยาม น้องเพลง อาร์ สยาม นอกจากนี้ยังมีศิลปินดารานักแสดงนักร้องอีกคับคั่งที่ยกขบวนกันมาร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งทางสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้คนในสังคมไทยตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ค่ะ มาต่อกันด้วยบรรยากาศการให้สัมภาษณ์นิตยสาร What Car ของวิด ไฮเปอร์ อาร์ สยาม เจ้าของผลงานเพลงรังเกียจไปแล้วเพลงรักภาษาเจ็บที่ฟังกี่ครั้งก็แสบสันถึงใจวันนี้เขาไม่ได้มาร้องเพลงให้ใครฟังนะคะเพียงแค่มานั่งพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพาหนะคู่กายซึ่งตะเวนพาเขาไปทุกที่ที่อยากไปไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวก็ตามและดูบุคลิกภายนอกแล้วหนุ่มวิทย์อาจจะดูเป็นผู้ชายมาดเซอร์เข้มๆแต่เขาเป็นคนขี้เล่นยิ้มง่ายมีอารมณ์ขันสุดๆซึ่งทำให้บรรยากาศในการสัมภาษณ์วันนี้สนุกสนานเป็นกันเองมากๆเลยละค่ะแฟนเพลงวิด ไฮเปอร์ อาร์ สยามสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถคู่ใจของเขาได้ที่นิตยสาร What Car ทุกแผงหนังสือชั้นนำค่ะ วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ